ดังไพ่ข้างหมอท้าแล้วท้าจะคล้องมาจับไก่พี่น้อง ใส่เห็ด
เอาตัวใหญ่ขึ้นกิน
เอาตัวบ่ได้กินเฮาสิกินบ่เบิด ตับเด้ซะอุ้ย ขาลังแตก ว้าว เด้ พี่น้อง
เลี้ยงแหละ
เริ่มเรื่องแล้ว เริ่มเรื่องแล้วเด้อจ้า
ไม่คือไง ใส่ตับ
ให้เด็กๆเด้อพี่น้อง ให้เด็กๆ นี่ เด็กๆหิวข้าวเลย ทุกคนถ่ายข้างหลัง ว้าว อุ้ยฮ้อน ฮ้อนอยู่เด้อ นี่
ก็ลืมบอกตัวแล้วน้ำตาล
นี่มาส่งใกล้ๆหื
แหละ น้ำตาล
น้ำตาลบ่ใส่ก็ได้ใส่เป็นหน่วย
เออไม่หาที่มาไม่เลย
สุกเรียบร้อยเนาะพี่น้อง สวัสดีสวัสดีเด้อพี่น้องมาต่อคลิปนี้เนาะ <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องสิพา หาแนวอยู่แนวกินแถวอันทงไร่ทงนาพอถ้าแอดดีก่อนเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นยังเข้าเมื่อบ่ายเนาะมื้อนี้เพิ่นว่าสิ ปิ้งไก่สู่กินหน้าเพิ่นไก่หลายเนาะซ้ำเฮาไปยามเบ็ดเพิ่นว่าเฮ็ดกินข้าวอยากกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าท่านได้กินข้าวเนาะสิถ้าปิ้งครบกับเพื่อเด็กๆเพื่อสิไปยามฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะเพิ่นว่าปิ้งถ้าปิ้งไก่กินก่อนเนาะตอนนี้เพิ่นยังเข้าเมื่อเอาโคมอยู่บ้านอยู่เนาะออกมาเพิ่นสิจับไก่ให้เนาะเฮาก็ดังไผ่ข้างหม้อไว้ท่าเพิ่นเนาะเด็กๆก็อยู่นำซุมซะแหละเนาะมีแต่เพิ่นเข้าเมื่อผู้เดียวพี่น้อง ข้างกับไก่นี่ได้เพื่อมื้อฮอดเนาะเพราะว่าหน้าเพิ่นไกลพี่น้องเอ้ย เด็กๆนั่งเผากองไผ่ หินไผ่เด้อ ฮะ หินไผ่เด้อ จะบ่เอาเสื้อแขนยาวมาบ่ไอ้แม็ก
อ่า
ไก่ ดังไผ่ข้างหมอท้าแล้วท้าจะคล้องมาจับไก่พี่น้อง เพิ่นยังเข้าเมื่อเอาโคมเพิ่นว่าเพิ่นลืมโคมท้าหยังเด้ออกมาเลยนี่ไผ่รถออกมาแล้ว เด้เจะคล้าของหน้ามาแล้วพี่น้อง มาเลยมาเลย
เบ็ดถือได้เบื่อฮะห่างละ
ถึกละ
ท้องล้างถือล้างหนึ่งหรือว่าซ้อมไม่หลุดแต่ตัวนึงเนี่ย
ก็เอาละ
ย่างละ
ถ้าละเอา
หลุดตัวนึงเต้นดองดองดอง กำลังสองแล้วทำดูไปตัวหนึ่งย่างตัวหนึ่งเดียว
เบ็ดครั้งนั้นถือคนว่าพี่น้องมันหลุดไปตัวหนึ่ง โอ้ไปซื้อคุมแพทสไลด์ขึ้นมาขึ้นมา เอาพี่แหนมาเอาข่าว
เออเขากลับไปนะ
ไปพี่น้อง สไลด์ใต้ขวดได้บ่อยากยังนะ ไปเบิ่งไปยามเบ็ดครั้งนั้นก่อน ว่าไหมพายนะจ๊ะ ไผ่กับบริษัท แต่ว่าก็พอเห็นมัวๆล่างๆอยู่เด้อ พออยู่หน้าเพิ่นก็มีโซลาร์เซลล์อยู่เนาะ อ้ายตกครัวพอแห้งแล้วเนาะพี่น้อง ฮึบ ใช่ เห็นอยู่
นี่ นี่ลังอะโหลดเด้ตัวกบมันนี่
ใช่ตะโกนอ่ะเบิ่งดู
อีโมเนาะ เป็นไงสิเนาะนี่
กึดแห้งนี่ครบนะ
ตัวโหลดลัง
หลูลังนึงแล้วพี่น้องหอมผักกระแยง
ตัวจิ๋วดิ
ยังมาจิ๋วแต่กบ กบน้อง
เบ็ดสองลังโหลดลังหนึ่ง
เบ็ดสองลังหลูลังหนึ่ง
ต้องฉีดจีน่า
สังเกตเห็นใส่อีกกันเดือนน่ะ
เด้ก็ใส่ไป
ใช่แล้วปะ
ลังอะโหลดลัง
มันหลุดมาลังนะไป
แดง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 กำลังลงเงานะรุดไปซะ
ยามลังเดียวพี่น้อง
เขามีโอ้หนังอะไรเกิด
หาปิ่งไก่ปิ่งกาก่อนเฮา
มีถ้าเป็นท้องล้างเลียนนั้นกำลังมันจ่อรถเอามันเป็นรถรถรถไป
มาท่านเอามาท่านมันวะ
เน้นมากตัวกบ
ไอ้แค่น เป็นไดกินยัง นี่นะเสียบตับหรือเสียบหัวใจ
หัวใจ
<laughs> อืม ดังไผ่ไว้ได้พี่น้องสิปิ่งไก่เนาะส่วนครัวไก่แล้ว มาแต่ยามเบ็ดกบเด็กกบหน่อยตอนนี้น้อย <laughs> มันหลุดตัวหนึ่งถ้าหลุดล่างต่อไปคุณแหละ พี่น้องสิเอือบไก่กันเด้อเกลือได้บ่
เกลือในติ๊บเขาให้บัด
อันนี้
เอออย่างนั้นเกลือ
เกลือได้พี่น้องว่าเป็นเขา เกลือไก่กันเด้อจ้า ใส่เกลือก่อน ใส่เกลือก่อน
บริปิดก็คือบริปิด
ไอ้แค่ ตับมันของเจ้าบ่ ฮะ ตับมันของเจ้าบ่ แป๊บนึงเด้อใส่เขา ใส่เขาเอาก่อน ตอนเอือบได้เห็นค่ะปานใดเด้อพี่น้อง ย่านมันติด เอาแบบเข้มๆเนาะไอ้แค่ มันจังแบบถ้าจังกินหย่องเนี่ย ใส่แป้งหนูอ่ะ บ่ใส่นั้นน่ะ ใส่นั้น
นะ
อ้าวไม่หีบ
ยี่ลมไป
อยู่ลงว่ะ ไปปีนอยู่ลงก็ได้ค่ะ นี่พี่น้อง ใส่หีบ
เอาตัวใหญ่เพิ่นกิน
เอาตัวบ่ได้กินเฮาสิกินบ่เบิด เอาออกก่อนเป็นไง
แล้วมันจะมันจะบ่ดำ
มันจะบ่ดำเนาะ เอาข้างนี้ ข้างตัวที่ว่าถ้าข้างนี้มันดำให้ใส่บอลก่อนนะ เราจะมาเสียบตับให้เด็กๆ ตับกับหัวใจของเด็กเนาะ บ่ควันขึ้นนั่นเด้อ ควันขึ้นเด้
โอ้โห
เสียบอยู่บ่ไตมันน่ะ มันสิเข้าเองเนาะ บ่เสียบบ่อย่างไตมัน เสียบตับกับฝรั่ง ไฟลุกค่ะ ไตมันละ
นี่เออใช่ใช่มันทุก
แล้วเคลียร์ทานออกมา นี่คือหัวของมัน ล้างมือก่อนเด้อ นี่เฮ็ดกินอยู่ไร่อยู่นาก็แบบนี้นะพี่น้องเอือบแต่เกลือกับแป้งนัว <laughs> อยู่ไร่อยู่นาเครื่องบ่ครบกันแน่นี่ล่ะพี่น้องเอือบส่ำนี้ก็แซ่บคือกันเนาะ รอท่าบัดมันสุกกินข้าวกินน้ำแล้วพุ่นแหละเดี๋ยวจั่งไปหายามเบ็ดกบเนาะพี่น้อง ถ้าไปยามมาแล้วเบ็ดกบตัวทอสองนิ้วทอบ่สองนิ้วแล้วบ่กบตัวน่ะ
ทำมือทอดิชิ
ตอนนี้สิมันหลุด กบอันใส่เบ็ดกบครั้งแรกของปีนี้เนาะ เอาเปล่ามึงเปล่า
หัวมันแดงตรงนี้ กบเปล่า
แล้วจะเคลียร์ทานออกมาค่ะนี้นะ ยังเผากองพื้น มีก็มีต้มบ่มาแล้ว
มาบ่
กินปิ้งไก่นี่บ่
มีพ่อเนาะเนาะ
งานคุมไผ่
ไฟมันติด
นี่จ้า ปิ้งไก่ ปิ้งไก่บ้านเฮาปิ้งไก่อยู่ไร่อยู่นา กินข้าวอยู่ไร่อยู่นาเด้อมื้อนี้ กินไก่สองมื้อแล้วเด้บอบ
มาเลย
วีเป็นวี วีแล้ววีอีก
เออเรื่องของนะเรื่องของนะ เอา
ควัน ป้า เบิ่งอีกใกล้ๆ
มันบอกคือว่าใส่เตานะ
อ่า
นี่หมอดลงเลยนะ
มันควันอยากดำละ บ่คือใส่เตา
ถามชุบ ถามเลยพริกมันจะงาม
อ่า ตับเด้ซะ อุ้ย ไข่ลังแตก
น้ำใหม่อยู่ได้
ไฟไหม้
ดูใหม่แล้วใส่ใส่ ใส่หมดเลย
พริกอยู่ใต้
ตอนนี้พริกเนี่ย
หัวมัน หัวมันสิตก ยังวนวายน้ำปีไก่ ระวังกระเดิงเด้อ เหียได้ หาแนวขับไว้ หอนแห้งพี่น้อง <laughs> นางเผาปิ้งไก่ในเตาในไผ่เนาะในกองไผ่ อีกจังหน่อยเดี๋ยวกินเนาะ ไผ่มันกับบอกกะคืออยู่ในเตาเนี่ยเนาะพี่น้องเพราะมันเป็นพืช มีทานอยู่แต่ว่ามันบอกกะคือแบบอยู่ในเตานะพี่น้อง มันอันโอ้ก็ขี้ดิน เผาไก่ พากันหิวข้าวแล้วพากันคุมไผ่กระถึกลึกนอก พี่คุณดูบ๊อบมัน ไม่ค่อย ว้าว <laughs> เด้ พี่น้อง
เรื่องแหละ
เริ่มเรื่องแล้ว เริ่มเรื่องแล้วเด้อจ้า เราต้องคุมไฟวีนะ
หมักหมด
มันคืออยู่ในเตาเนาะ มันแบบมันโอบกับขี้ดินมันขี้ดินมันซุ่มขี้ดินมันบกะ อ้าว วีเป็นวี คุ้มเป็นคุ้มเห็นมั้งเห็ด มีทั้งหอยพร้อมนะพี่น้อง หอยสองหน่วยอยู่ข้างนี้ฮะ มันตัวหน่อยเนาะก็เลยปีนเป็นตัวเลยไกล เฮาบ่กินตัวใหญ่เด้อพี่น้องมันสิกินบ่เบิด ส่วนนี้กินแต่สัตว์ปีกนะ <laughs> อยู่เฮือนก็กินปิ้งไก่มานาก็กินปิ้งไก่ งัวเพิ่นได้นอนทั้งข้าง ข้างคอกงัว
นี่ไก่
มันนอนทั้งเทิง มันบ่เข้าโลกอะ
เราจะดูไก่
มันนอนแต่ตัวที่
เชียร์ดูนะไก่นี่นะ กดละ
คนรักว่ะ นี่น่าจะไก่เสียดูคือกันนะเพิ่นว่า อืม เลี้ยงไอ้ห้อย หิวข้าวไว้แค่ ไปยิงข้าวแล้ว อดเอาจะหน่อยสุกไก่สิสุกล่ะ เด็กๆหิวข้าวพี่น้อง นี่ไก่สิสุกแล้ว อีกครั้งหนึ่ง ขอควายได้ครั้งของงัวนะบ่แม่นขอควายพี่น้องว่าผิด เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่อยู่นาเนาะ ไก่หลายหลายอยู่นาพี่น้อง มาใส่เบ็ดกบว่าได้กินไก่เนาะมื้อนี้ <laughs> เนาะไอ้แค่ มาใส่เบ็ดกบว่าได้กินไก่มื้อนี้นะ เอาดอกฟืนดอกไฟกันเด้อ พี่น้องป้องปาย
ไม่คือไง
โอ้ ปูกระโตไว้ทานละเด้อ <laughs> ปูกระโตไว้ทานละเด้อ นี่ เราถ่ายจังหน่อยพี่น้องไก่สิสุกแล้ว ไก่สิสุกแล้วเด็กๆก็หิวขาเบิ่งตักเอาออกกัน มาสู้เกะกะ
ปั่นเขาคนเซ็งตับ
ให้เด็กๆเด้อพี่น้อง ให้เด็กๆ
แค่จะกินจุตับมันนะแค่ แล้วกินสีมัน
กินเบิร์ดหั่นแหละซอยไปนำกันละ
เออ โอ้ยโอ้ยนอน อะไร
เด็กๆหิวข้าวพี่น้อง มาพี่น้อง
ใช่ไหม
สุกแล้วเด้อจ้า นี่ เด็กๆหิวข้าวเลย ทุกคนถ่ายข้างหลัง ว้าว อุ้ยฮอต ฮอตอยู่เด้อ นี่
แล้วไม่บอกตัวแล้วน้ำตาลนี่
นี่มาส่งใกล้ๆหื
แหละ ตา
น้ำตาล บ่ใส่ก็ได้ใส่เป็นหน่วย
แต่ไม่หาที่มันมาไม่เนี่ย ตั้งความเรื่อง
สุกเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ค้างต่อตัวนี้มาสุกค่ะ พันอาสีส่วนตัวมาสุกไปกินเลย
โอเค
หาไก่ อืม
ไปเอาไปไป
อ้าวฝาทำแม่ไต่ให้เด็กหน่อย จนเราก็สิติดกันได้ อ่ะ ตับเติบมัน
น้ำปลาให้แม่กินเดียว
ให้แม่กินผู้เดียว
ไม่ใช่ อืมเป็นเป็น
เสียสละให้ อ้ายบ่ไอ้แม่
คนลงมา อ้าว
ไป พี่น้อง
เดี๋ยวมี
มันมีแจ่วพี่
มาแม็ก
มากินข้าวเถอะ
มาอย่า
มากินข้าวเด้อ
มาแค่
เอาไผ่ก่อน กินข้าวพี่น้อง
ที่เขาไม่เห็นแก้วข้าว
เห็นถุงอยู่บ่ เห็นถุงอยู่ เห็นถุงอยู่
นี่
อ่ะแม่ลุย ไม่ได้กินข้าวพี่น้องกินข้าวแรงน้ำกันเนาะ ลุยไอ้แค่นี่ตับไอ้แค่จะบ่กินตับบ่ จ้ะ
กินไหม
เจ้าบ่ให้ไอ้แม็ก
ไม่มันคือ
แบงสาบ่ แบงมันชนกับไอ้แม็กอืม เออ
แต่ว่าเสียที่ไหน
มันเด้อพี่น้องกินข้าว กินข้าวแรง กินอยู่เพื่อนบ่มักดีมักกินแบบนี้น่ะ อืม กินข้าวจ้า
แล้วก็ปีกไก่
อืม กินแบบรุ่นเมื่อนึงซื้อไพ่
แม็กตัวกินอยู่ไตมั้ยนะแม็ก หรือจะเอาแต่ตับ
มาเด้อไอ้แม็กเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ใช่ปะค่ะ
จับอะ คอยเอือก็เข้มไปคอยอยากจะกินโผ คอยเล่นใจเกลือที่ไร กินเขาอยู่ไฮอยู่หน้า กินอยู่เฮือนบ่มักมันสบายโพด
แซ่บพี่น้อง
แต่ว่ามันก็แสบไปอีกแบบ
ใส่เบ็ดก็บ่เป็นตาได้พี่น้องเอ้ย
กินไก่ก่อน
ใส่ก่อนหมูแต่หัวปี
อันนี้ก็ติดละคร กินข้าว เห็นว่าน้อง
อืม
ยังกินข้าวอันนี้น้องเด้อพี่น้องน้องน่ะตุ้ยก็อาย อันนั้นเป็นอาย
กินดิ
กินสีนได้อันนี้
อืม
อันนี้ตามมันนะอ้าวเลือกอ้าวจะสิกินสีนโตได้ กินข้าว
ห้ามบ่มักหนังมัน
จะบ่มากินหนัง ให้บ๊อบบ๊อบ จะบ่มากินหนังจะให้บ๊อบบ๊อบจะกินหลอด เนาะไอ้แค่
เริ่มจริงครับ
สบายเบื้อไอ้แค่กินตับเนาะ
อ่า
กินบ่เบิดซ้ำพี่น้อง อิ่ม อิ่มคักอิ่มคัก เด็กๆก็อิ่ม กินข้าวท้องลงจังหน่อยสิไปหายามเบ็ดเนาะพี่น้องมินี่ มาคุ้มๆได้บ่ได้กินบ่ได้กบกับคุ้มอยู่ได้ได้กินไก่เนาะพี่น้อง ไก่ตะหน่อยสี่คนกินหาคนกินยังกินบ่เบิดเนาะอิ่มก็ที่จริงก็ถือมีมานำอยู่เนาะแต่ว่าซุเพิ่นบ่อยากต้มเนาะซุเพิ่นว่าเอาไว้มื้อต้มอยู่เฮือนซะเนาะก็เลยว่ากินแต่ปิ้งไก่ขนาดปิ้งไก่ยังบ่เบิดพี่น้องยังยังอยู่ ก็เลยจงใส่จานไว้อีกบัดซุเพิ่นอยากจังให้เด็กๆมากินอีกเนาะ <laughs> แต่ว่าสำหรับคลิปนี้สำหรับสิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายพ้อกันคลิปต่อไปเนาะบัดไปยามเบ็ดกบพี่น้อง